เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบหกนาฬิกาหกนาทีสุพัฒนพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้ปีหกสี่ผลักดันมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายช่วงโควิด สิบเก้า กว่า เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีพลเอกอนุพงษ์แจงกระทู้สภาเรื่องขอให้ปรับปรุงสัญญาจ้างชี้ไม่สามารถไปสั่งการให้อปท.บรรจุแต่งตั้งข้าราชการได้อำนาจเป็นของผู้บริหารอปท.สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีราเมศเผยเลือกตั้งซ่อมชุมพรเขตหนึ่งสงขลาเขตหกได้เบอร์หนึ่งทั้งสองเขตมั่นใจประชาธิปัตย์คว้าชัยแน่นอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจิรายุตั้งกระทู้ถามรัฐบาลทำไมไม่เร่งแก้ปัญหาวาด้าแบนธงชาติไทยพิพัฒน์แจงแก้ไขมาตลอด ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีทนายรัชพลพาผู้เสียหายร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาผิดตำรวจเจ็ดนายขโมยเหล้าไม่มีความคืบหน้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup